ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันเวลาที่ล่วงเลยมาถึงวันนี้ ที่เรายังมีชีวิตเป็นอยู่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เนี่ยผลบุญมันส่งผลนะ ผลบุญมันส่งผล จึงทำให้เรานั้นเป็นอยู่สบายไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ แต่ถ้าขณะใดถ้าเรามีชีวิตเป็นอยู่ ทำให้เจ็บป่วยออดออดแอดแอดโรคภัยเบียดเบียนนี่เขาเรียกว่าบาปมันส่งผล เขาเรียกว่าอกุศลมันไปเบียดเบียนรูปนาม ที่เกิดจากกุศลที่มีกำลังส่งผลให้มีกำลังลดน้อยถอยลง เมื่อถึงวัยกลางคนแล้วโรคภัยก็เบียดเบียน โรคมะเร็ง โรคไตวายโรค ประสาทโรคไมเกรน โรคเส้นโรคเอ็นโอ้ยดูจิปาถะนะญาติโยม โรคต่างๆมีมากเหลือเกินปัจจุบันทุกวันนี้ คนตายเพราะโรคมะเร็งนี่มากที่สุด สมัยเก่าก่อนก็ไม่มี แต่ปัจจุบันทุกวันนี้จะเป็นเพราะเหตุผลอันใด โรคมันจึงเบียดเบียนมากแท้ นี่ก็เรียกว่าอกุศลจิต มันเข้าครอบงำจิตใจ ทำให้เรานั้นสร้างกรรมทำความชั่ว เวลามันส่งผลเนี่ยเราจะบอกว่าเกิดจาก การรับประทานอาหารไม่ถูกส่วนเกิดจากสารพิษเกิดจากอาหารเราก็ว่ากันไป แต่ถ้าเราจะพูดถึงตามหลักเหตุปัจจัยเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วมันก็เป็นกรรม กรรมที่เราทำนั้นมันจะผลักดันส่งผล ทำให้เราได้รับโทษทุกนานับประการ เจ็บหัวบ้างปวดท้องบ้าง คนที่กรรมดีส่งผลก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ป่วยไม่ไข้นี่เขาเรียกว่าผลบุญมันส่งผล เพราะฉะนั้นเมื่อผลบุญมันส่งผลแล้วอย่าประมาทกันนะญาติโยม จนเงินจนทอง อย่าให้มันจนความดี เงินทองสูญไปหาใหม่มาทดแทนได้ แต่คนเราจนความดี หมดความดีนะมันน่าอาย บางคนเนี่ยเกิดมาเป็นคนดีเหมือนกับว่าเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรม แต่หน้าไหว้หลังหลอกโอ้ดูแล้วก็น่าสังเวชใจ สร้างกรรมทำชั่วผลัดวันประกันพรุ่ง เป็นคนตลบตาแลงโกหกตอแหล นั่นน่ะคือเป็นคนเหมือนกับคนดี แต่พฤติกรรมมันคือคนชั่ว เขากำลังทำตัวของเขาให้มัวหมอง ผิดศีลผิดธรรม นี่คือเรียกว่า โชติตมะปรายโน เกิดมาสว่างมาเป็นมนุษย์เป็นคนมีฐานะเป็นคนมีเงินมีทองแต่ว่าไม่ได้ทำความดี ประพฤติตนเป็นคนชั่วอย่างนี้เขาเรียกว่า เกิดมาสว่างแต่ไปมืดเขาเรียกว่าโชติตมะปรายโนไม่ดีเลย พูดภาษาการทำธุรกิจเรียกว่าขาดทุน แต่อย่างไรก็ตามญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรื่องความดีเรื่องความชั่วเนี่ย ไม่มีใครทำให้เรานะเราเป็นผู้กระทำเอง ไม่มีใครทำให้เราเราเป็นผู้สร้างเราเป็นผู้กระทำ เพราะฉะนั้นเราเมื่อได้สติตั้งระวังอย่าทำความชั่ว ก่อนหลับก่อนนอนมีโอกาสบูชาดอกไม้ธูปเทียน นะดอกไม้ เราก็ไปเอามาอยู่บ้านนอกไปหาเก็บตามข้างรั้ว ตอนที่เป็นเด็กๆเคยเก็บไปให้คุณยายคุณย่า บูชาดอกไม้ตอนเย็นถึงเวลาแล้วมันถึงเวลามันไปเก็บดอกไม้มาให้คุณยายคุณย่าไปบูชาพระ ลูกหลานเก็บดอกไม้มาก็ได้บุญ คุณยายไปบูชาพระก็ได้บุญเขาเรียกว่าเหตุให้เกิดบุญ สวดมนต์ไหว้พระ บางคนก็ไปทุกข์กับ ความสูญเสียจากเงินทองที่มันสูญไป นี่มันก็เป็นกรรมเป็นเวรอย่างหนึ่งแหละนะเราก็ต้องมาอยู่ร่วมกับคนที่มีกรรมอย่าเพศอย่างนี้ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องกรรมเวรนะมันเป็นกรรมเก่าเราหลีกหนีไม่พ้นแต่กรรมใหม่เราเสริมสร้างได้ มันไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรนะ คนที่สร้างใหม่มันก็ดันมาหาแต่เราลักษณะอย่างนั้น นี่แหละเวรกรรมมันเสมอกันโยม ไอ้คนอื่นๆเขาไม่ไปหา มันต้องมาหาเราเพราะเราเป็นคนมีกรรมเสมอกันฮู้พูดไปแล้วญาติโยมเอ้ย เห็นญาติโยมหลายท่านไปตัดกรรมตัดเวร โยมโยมไปตัดกรรมตัดเวรที่ไหนโอ้วัดนั้นสำนักนั้นสถานที่ตรงนั้น เอากันใหญ่แล้วโยม ถ้าไปตัดกรรมตัดเวรได้พระพุทธศาสนาก็ไม่หลงเหลืออะไรแล้ว พระพุทธเจ้าเองพระองค์ยังตัดกรรมพระองค์เองไม่ได้กรรมชั่วกรรมในอดีตพระองค์กระทำแล้วในอดีตภพนะ มันยังรังควันตามส่งผลอยู่ แต่ถ้าเป็นสำนักหลวงพ่อหลวงตาไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาตัดกรรมตัดเวรญาติโยมได้ก็แสดงว่า ท่านเหล่านั้นเก่งกว่าพระพุทธเจ้านะอย่าไปงมงายมงคลตื่นสักข่าวกันชาวพุทธเรา ให้มีปัญญาเป็นของตนเองบ้าง พระพุทธเจ้าถึงกับได้ตรัสไว้แล้วเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราจะเชื่อใคร สุทธิอสุทธิปัจจตังนะมันแปลว่าอะไร สุทธิอสุทธิปัจจตังความบริสุทธิ์ก็ตามความเศร้าหมองก็ตามเป็นเรื่องจำเพาะตน นะ ใครใครทำดีก็ย่อมบริสุทธิ์เองใครทำชั่วย่อมชั่วเองทำนองนั้น ไม่มีใครหรอกที่จะ บริสุทธิ์เพราะคนอื่นทำให้ไม่มีใครที่จะชั่วเลวทรามเพราะคนอื่นทำให้ ตนเองทำทั้งนั้นแหละนะอย่าไป บอกว่าทำเพราะไม่รู้ทำเพราะเผลอสติมันพูดเอาเองอะนะ ต่อหน้าว่ามาพับลับหลังว่าตะโกทำนองนั้นอ่ะ เพราะเหตุผลอันนี้แหละเขาเรียกว่า อวิชชามันปิดบังไว้ มันจึงมืดบอดมองไม่เห็นข้ออรรถข้อธรรม เพราะฉะนั้นรายการอภิธรรมนำสุขก็ได้นำเสนอท่านผู้ฟังตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องอกุศลธรรม กำลังพูดถึงเรื่องอกุศลธรรมตอนที่พูดถึงเรื่องโมหะคือ โมหะเจตสิกคือความหลงความไม่รู้ ตามความเป็นจริงปิดบังสภาพอารมณ์ ความหลงความไม่รู้ปิดบังสภาพอารมณ์ไม่รู้ตามความเป็นจริงมีอยู่แปดประการไม่รู้ทุกข์คือรูปคือนามเป็นตัวทุกข์ ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์คือสมุทัย ข้อสามไม่รู้ความดับทุกข์คือนิโรธ ข้อที่สี่ไม่รู้ข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์คือดับเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเอง ข้อที่ห้าไม่รู้จากทุกข์ในอดีตรูปนามที่เป็นอดีตเป็นยังไงมาไม่รู้ ข้อหกไม่รู้ขันธ์รูปนามขันธ์ห้าที่เป็นอนาคตจะเป็นยังไงเราไม่รู้ ข้อที่เจ็ดไม่รู้ทั้งรูปนามที่เป็นอดีตไม่รู้รูปนามที่เป็นอนาคตเขาเรียกว่า บุพพันตาปรันเตอายานัง อันที่จริงไม่รู้อดีตเนี่ย คือปกติเรายกเราย่างเราเหยียบเนี่ยก่อนที่เราจะยกก่อนที่เราจะย่างก่อนที่เราจะเหยียบมันต้องยืนอยู่ก่อนใช่ไหม พอยกขึ้นมาขณะเก่าดับไปขณะใหม่เกิด อดีตเป็นเครื่องพิสูจน์บ่งบอกถึงปัจจุบันไอ้ที่ปัจจุบันมันปรากฏเพราะว่าอดีตมันดับไป อดีตมันดับไปกายที่กายเหยียบมันดับไปกายยกมันจึงมี อ้าวพอย่างเท้าไปอ้าวขณะย่างปรากฏเป็นปัจจุบันขณะยกดับไปขณะย่างจึงมี เห็นไหมญาติโยม นี่ คือ ขันธ์คือรูปนามขันธ์ห้าที่เป็นอดีตมันก็ดับไปในอดีต มันจึงมีปัจจุบันเราจะรู้ว่าอนาคตเป็นเช่นใดปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเครื่องจำแนก อดีตดับไปทำไมเราจะรู้ดับไปมันต้องดูที่ปัจจุบัน พอปัจจุบันปรากฏอดีตมันก็ฟ้อง เหมือนเรามีวันนี้เมื่อวานมันต้องมาก่อนใช่ไหมญาติโยม พอเมื่อวานนี้ดับไปวันนี้มันจึงมีเราจะรู้ว่าวันนี้มีวันพรุ่งนี้มันก็มีเหมือนวันนี้นี่แหละนะปัจจุบันเป็นเครื่องจำแนกแยกบอกให้รู้ถึงอนาคต ไม่รู้รูปนามขันธ์ห้าที่เป็นอดีต ไม่รู้รูปนามขันธ์ห้าที่จะเป็นอนาคตอดีตเนี่ยเป็นเช่นใดปัจจุบันเป็นเครื่องจำแนกได้ เราจะรู้ว่าอนาคตเป็นเช่นใดปัจจุบันเนี่ยเป็นเครื่องชี้บ่ง เห็นรูปเกิดเห็นรูปดับเห็นรูปแต่ละรูปเห็นนามแต่ละนาม ความนึกความคิดเนี่ยเขาเรียกว่านาม การยืนเดินนั่งนอนแต่ละขณะแต่ละรูปที่จิตน้อมไประลึกถึงนั่นแหละเขาเรียกว่า เห็นนามเห็นรูปกายเก่าดับไปเห็นรูปกายใหม่เกิดขึ้น ปัญญาที่มาตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงนี่แหละเขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาก็มาเจริญตัวความรู้นะเป็นการพัฒนาจิต เพราะฉะนั้นการพัฒนาจิตใจนะพัฒนาให้มันไวต่อการรับรู้หลงลืมไม่เป็นไรหรอกญาติโยม แต่ว่าให้เจริญสติให้มากขึ้น เนี่ยไม่รู้ขันธ์อายธาตุที่เป็นอดีตอนาคต คือจริงๆแล้วถ้าเราจับปัจจุบันได้มันก็รู้อดีตเห็นอนาคต แต่ถ้าเราจับปัจจุบันได้มันก็ไม่รู้ทั้งอดีตไม่รู้ทั้งอนาคต เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงเรื่อง ปุพพันเตอาเขาเรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปเนสุธัมเมสุอายานัง ความไม่รู้คำทั้งหลายที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มาจากสมุฏฐานนี่เองชื่อว่าปฏิจจสมุปบาท ความไม่รู้คืออวิชชา มันจึงเป็นเหตุให้สร้างบุญก็ได้โอ้อยากไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ไอ้อยากอย่างเดียวมันไปไม่ได้ต้องสร้างบุญให้ทาน ทานมันเป็นเหตุทำให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ทานมันเป็นเหตุให้เกิดเป็นเทวดา ทานังสักคัสสะโสปานัง ทานกุศลเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ แต่ปรารถนาไปพรหมโลกปรารถนาไปไม่ได้ต้องเจริญฌานจึงจะไปได้ นะพรหมโลก เป็นเป็นปกตูปนิสยปัจจัยอย่างในปรารถนาไปไม่ได้ต้องเจริญการเจริญไม่นึกถึงอวิชชาไม่ไม่ใช่นึกถึงโมหะ ต้องไปเจริญเพ่งกสิณเป็นต้น เพราะฉะนั้นอวิชชาจึงเป็นปกตูคือเป็นเหตุสำเร็จอย่างเดียว แต่ว่าไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นได้สองปัจจัยคืออารัมมณปัจจัย นะอยากไปเกิดเป็นเทวดาเขาบอกว่าเทวดามีความสุขเนี่ยอยากไปเกิดเป็นพรหมเพราะพรหมมีความสุขอย่างนี้ไอ้ความปรารถนานิยมเป็นอารัมมณปัจจัย และสองการที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาต้องทำบุญนี่เป็นปกตูปนิสยปัจจัยเหตุสำเร็จก่อนจึงเป็นปกตู นะสร้างบุญสร้างกุศล อวิชชาจึงทำบุญก็ได้บาปทำได้โอ้ยเรื่องชัดเลยญาติโยม ไปตกปลากันสนุกไหมโยมวันนี้นะ ไปตกปลากันที่ไหนเดี๋ยวนี้มันมีการซื้อตั๋วไปตกปลาด้วยโอ้ยสร้างกรรมทำชั่ว ทำไมไม่คิดบ้างว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาเบ็ดมาเกาะที่ปากเราเราจะว่ายังไง บางคนตกสนุกฮะตกปลา พอได้ปลาเสร็จแล้วก็ปลดเบ็ดออกแล้วก็โยนปลาลงไปในน้ำโอ้ แม่โยมขยะแขยงเหลือเกิน ทำไมไปเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ ถึงแม้มันไม่ตายโอ้โยมมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานลูกเอ้ยหลานเอ้ยอย่าทำนะบาปนะเป็นการเบียดเบียนสัตว์ ทรมานสัตว์ แต่ถ้าเขาเบ็ดมาเกี่ยวปากเราบ้างจะว่ายังไง โหเป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจนะญาติโยมนะ เนี่ยการทำบาป นั่นนะเพราะว่าอวิชชาคือความไม่รู้สนุกนั้นได้ปลาเนี่ยสนุก แต่ปลามันดิ้นตายไม่เห็นโทษในการทำความชั่ว ไม่เห็นโทษในการทำความชั่วยินดีไม่ได้ทำความชั่วเขาเรียกว่าปาปัสสมิงละมติมโน ใจมันยินดีในบาป อย่าลืมนะทางไปสู่นรกนะโยม ไม่ใช่ไปสวรรค์นะไปตกปลานะสนุกกันนะ ไปตกปลาไปตกกุ้งนะ ไปหากินอาหารสดสดใหม่ๆสั่งเอากุ้งกี่กิโลชี้เอาตัวขนาดนี้เอาปลาช่อนตัวนี้เอากั้งตัวนี้นานละโยม เกิดวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะเอาขวานมาจามกระบาลเราจะว่ายังไง หรือเขาเอามีดมาเสียบเราเขาจะว่ายังไงกรรมเนี่ยมันมันจำแนกแยกให้เป็นไปได้ กรรมอดีตมาสนับสนุนกรรมปัจจุบันก็ทำให้เราได้รับโทษ พวกกุ๊กพวกพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ้าวกินเหล้าเมาเบียร์กัน ทะเลาะกันผลักดัน โกรธกันเอามีดหั่นฆ่าปูฆ่าปลาเสียบกันแทงกันตายเหมือนกับฆ่าปูฆ่าปลาเห็นไหม บางทีมันกรรมติดหัวจรวดในภพนี้แหละมันไม่ต้องรอไปในภพหน้ามันส่งผลในภพนี้แหละ อย่าประมาทกัน นะอวิชชามันเป็นเหตุทำให้ทำบาป สร้างบาปขึ้นด้วย สร้างบาปก็ส่งผลเป็นสังขารสร้างกรรมสำเร็จก็เป็นสังขารปรุงแต่งให้เกิดภพภูมิขึ้นมาเขาเรียกว่าเกิดวิญญาณวิญญาณคือปฏิสนธินะญาติโยมนะ เมื่อวิญญาณปฏิสนธิมาแล้วก็ให้ได้รับผลสบายบ้างไม่สบายบ้างเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเนี่ยเขาเรียกว่าวิบากคือเป็นผล ส่งผลในประวัติการ บางคนก็ เป็นอยู่สบายมีคนเอาใจใส่ เหมือนอยู่เป็นอยู่เหมือนกับอยู่ในเทพวิมานบนสวรรค์ชั้นฟ้ามันเป็นเรื่องจริงนะญาติโยม ยินดีในการบริโภคสุขสมบัติ แต่ถ้าเรามาพิจารณาเห็นโทษไปหามุมสงบและอาตมาเนี่ยไป ปฏิบัติธรรมอย่างไปปีใหม่ไปปฏิบัติธรรม ไปนั่งอยู่มุมสงบแล้วโอ้ใจมันมีความสุข พอกลับมาวัดได้เห็นพระเห็นเณรพูดคุยกันเสียงดังบ้างเห็นญาติโยมมาพูดมาคุยเสียงดัง เออกระทึกคึกคมเบื่อหน่ายโยม เบื่อหน่าย โอ้ใจมันไปถึงปารภความสงบเขาเรียกว่ากายวิเวกแล้วจิตตวิเวกใจก็สงัดจากกิเลส กิเลสมันไม่ฟูขึ้น อุปาทิคือใจที่จะไปคิด คิดสร้างสรรค์จะไปทำสิ่งนั้นสิ่งไม่มีเลย โอ้มันมีความสุขอ๋อนี่เป็นบอกว่าผู้แสวงหาวิเวกธรรม เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะช่วงระยะที่แข้งขามันยังเดินได้สุขภาพปากยังพูดได้ก็คิดว่าจะทำงานส่วนนี้ไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าสุขภาพของเรามันทำงานไม่ได้ก็จะหันเข้ามาอบรมทางด้านจิตใจอาตมาคิดอย่างนี้ญาติโยม หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์โสตถิผลแก่ตนเองด้วยอนุเคราะห์ญาติโยมด้วย นี่สร้างบุญนะหมายความว่าไม่ใช่สร้างบาป ตัวสังขารอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดบุญอย่างนี้ แต่ถ้าอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดบาปอย่างฆ่าสัตว์อย่างนี้ญาติโยมลักทรัพย์อย่างนี้ ประพฤติผิดในกามอย่างนี้ยินดีในการกระทำในการประพฤติผิดในกาม ประพฤติกล่าวคำมุสาวาทอย่างนี้ โกหกกันแต่ละวันไม่ซ้ำคำ เป็นพระก็โกหกได้เป็นโยมก็โกหกได้เป็นชีก็โกหกได้คนที่ขี้ลักขี้ขโมยพวกที่หน้าด้านทั้งหลายชอบไปยืมเงินคนนั้นคนนี้ไอ้พวกนี้ก็ยิ่งหนักอยู่ เจตนาปิดกั้นไม่ส่งคนอื่นให้คนอื่นลำบากใจอันนี้ทุกข์นะโยมนะ ไปไหนล่ะคติธรรมวิบากของเขาเหล่านี้ก็คือ อินาดานังทุกขังโลเกความเป็นหนี้เป็นทุกข์ที่สุดในโลก นี่มันเป็นอวิชชาทั้งนั้นมันสร้างบาปขึ้น ให้เกิดวิญญาณวิญญาณก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนะนามรูป นามรูปนามก็คือจิตใจรูปก็คือร่างกายนี่แหละโยมเนี่ยเกิดจากสังขารปรุงแต่ง นามรูปร่างกายมันก็เป็นปัจจัยให้เกิดอายตนะมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ ตาเห็นรูปนะเขาเรียกว่าจักขายตนะ เห็นรูป เห็นรูปก็เรียกว่า ดีไหมก็ดีก็เป็นจักขุสัมผัสชาเวทนา สุขหรือทุกข์ล่ะเวทนา ทางเสียงก็ฟังเสียงแต่ดีก็สุขเวทนาไม่ดีก็ทุกขเวทนา ทางจมูกได้กลิ่นหอมถูกใจเป็นสุขเวทนากลิ่นไม่หอมก็เป็นทุกขเวทนา ทางลิ้นพอ รสอาหารปรากฏถูกใจเป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจเป็นทุกขเวทนา แต่ถ้าอารมณ์มาทางตาหูจมูกลิ้นกาย ทางใจไม่ถูกใจแล้วก็ไม่เฉยไม่ทุกข์ใจเขาเรียกว่าเฉยเฉยนั่นเรียกอุเบกขาเวทนา แล้วเวทนาตัวนี้แหละญาติโยม ถ้าพอใจมันก็เป็นปัจจัยเกิดตัณหา ตัณหาความยินดีพอใจ ตัณหาตัวนี้มันเป็นปัจจัยสร้างภพนะ ภพก็คือ การยินดีติดใจในภพ ภพ ก็เป็นปัจจัยให้เกิดชาติสมมติว่าเอ้ยเกิดชาติใดขอให้เกิดเป็นมนุษย์เห็นไหมยินดีในภพ เกิดชาติหน้าเวลาเกิดมันก็เกิดตามภพไอ้เหมือนกับยิงลูกศรนิยมคำว่าภพเหมือนกับเราหันหน้าลูกศรไปทางใด เมื่อเราปล่อยลูกศรไป อุปาทานเนี่ยตัวผลักดันผลักดันให้เกิดภพ ลูกศรมันก็ผลักยิงไปจากแกล้งมันก็ไปติดอยู่กับที่เป้าหมายที่เราตั้งใจคือภพการเกิดในภพเขาเรียกว่าชาติ เมื่อเกิดแล้วมันก็ต้องแก่ ความแก่ความเจ็บความตายก็ต้องตามมา ความวิบัติพลัดพรากโศกะความเศร้าโศกเสียใจเอาตามมาอีก ปริเทวะคร่ำครวญโอ้ยลูกเอ้ยหลานเอ้ยพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยไม่น่าตายไม่ถึงที่ตายไม่น่าเลยแน่ ก็เรียกว่าปริเทวะคร่ำครวญอยู่นั่นแหละเขาเรียกจิตวิปลาสสัทธะคลาดเคลื่อนเห็นผิดว่าพ่อเราแม่เราลูกเราแฟนเรา ทุกขะคือทุกข์กายหน้าตาหม่นหมอง โทมนัสทุกข์ใจ คนที่เป็นทุกข์นิยมทานอาหารไม่ได้นะญาติโยมบางคนถึงกับผอมโซเลยนี่เป็นทุกข์ใจอุปายาสจิตใจแห้งผาก อันนี้มันเป็นปัจจัยให้เกิดอาสวะธรรม หมักดองอยู่ในภพในชาติเพราะเราไม่เห็นโทษ แล้วมันก็เป็นปัจจัยให้เกิดอวิชชาหมุนเรือในอ่างเป็นกิเลสให้เกิดกรรมกรรมก็เกิดวิบากหมุนเรือนวนกันอยู่นี้นี่แหละญาติโยมก็เรียกว่า อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ ในเหตุแปดประการดังที่บรรยายมาโดยย่อนะ ให้ญาติโยมได้สดับรับฟังอย่างน้อยก็เป็นบุญหู มีโอกาสฟังครั้งต่อไปก็จะได้เข้าใจหลักธรรมกัน วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยาย ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร